สัมภเวสี ผีลวงตา อสุราผีป่าพญามาร อันธพาลมาดร้ายต้องหายหนี หากกุศลผลทานท่านนั้นมี บารมีดีงามตามคุ้มภัย เอ้าตกลงว่าไงจะไปหรือเปล่า เสียงรุ่นพี่ส่งเสียงดังปลุกผมที่นอนเคลิ้มอยู่หน้าโต๊ะทำงานให้ลุกขึ้นมาอย่างงัวเงีย ไปไหนเฮีย ผมถามพลางขยี้ตาไม่นานรุ่นน้องอีกสองคนก็เดินตามมา รุ่นพี่ยังไม่เอ่ยปากว่ากระไร เจ้าสองคนนั่นก็ชิงพูดขึ้นมาเสียก่อน ไปเชียงใหม่พี่เร็วเก็บของ ผมยังงงจับต้นชนปลายไม่ถูก เชียงใหม่อะไร ก็เมื่อวานนี้เรายังคุยกันอยู่เรื่องที่จะไปลงไซต์งานที่จังหวัดเพชรบุรีอยู่เลย อ้าวแล้วไซต์งานที่เพชรล่ะพี่ ผมถามพลางมองหน้าคนนั้นทีคนนี้ที ไอ้ไซต์งานนั่นน่ะเขายกเลิกแล้วเว้ย เร็วลุกขึ้นมาสรุปงานให้จบๆข้าจะแจกแจงรายละเอียดแล้วกลับบ้านใครบ้านมันเตรียมเก็บของ ว่าแล้วแกก็กางแผนที่ลงบนโต๊ะเราสามคนรีบมุงเข้ามาดู นี่นะเราจะไปค้างในตัวเมืองกันก่อน เอาที่เก่าก็แล้วกัน ค้างกันสักคืน แล้วพอเช้าหาคนหาของตกเย็นมาเจอกันที่โรงแรม แล้ววันรุ่งขึ้นก็ตีรถขึ้นเชียงดาวเลย แกว่าพางเดินออกจากห้องประชุมเป็นคนแรก ผมอาวุโสรองจากแกก็เดินออกมาตาม แล้วน้องๆก็เดินออกมากันหมด การเข้าไซต์งานคราวนี้สำหรับพวกเราแล้วเราไม่หวั่นหรอก ผมนั้นรู้สึกแปลกๆอยู่ลึกๆไม่รู้เป็นอะไรเพราะรู้สึกว่าคราวนี้ท่าทางมันจะไม่ค่อยราบรื่นยังไงก็ไม่รู้แต่ถึงกระนั้น ผมก็ได้แต่คิด วันนั้นผมกลับมาบ้าน มาถึงก็เก็บข้าวของ และก็เตรียมตัวออกไปทำงานไกลบ้านอีกครั้ง ผมอาราธนาหลวงพ่อปาน วัดบางนมโคไปด้วย มารู้สึกไม่ค่อยดีนัก และรู้สึกหวั่นๆอย่างไรชอบกล ผมนั้นมักจะเป็นคนแบบนี้แหละ วันนั้นผมก็เลยนอนเอกเขนกพางลุกขึ้นมาทานข้าวฝีมือคุณแม่ แล้วก็ไปนอนดูทีวีอีกพักใหญ่ก่อนจะไปอาบน้ำแต่งตัว ผมรู้สึกไม่ดีเลย มันหน่วงๆในใจเหมือนมีอะไรทำให้มันสนุกอย่างนั้นแหละ ผมเรียกแท็กซี่กลับไปที่บริษัทอีกครั้งปรากฏว่าครั้งนี้ผมไปเกือบเป็นคนสุดท้ายเพราะรถค่อนข้างติด คราวนี้พี่ประกรณ์เป็นคนขับรถ แกขับรถให้พวกเรามานาน จะเรียกได้ว่าแกเจนทางอย่างมาก ก็เห็นจะได้ เพราะไปไหนมาไหนกับแกไม่เคยหลง ครั้งนี้เราบอกให้แกขับช้าๆ ไม่ต้องรีบนัก เพราะเรามีเวลาเดินทางเหลือเฟือ หากเรารีบออกเดินทางกันเร็วแบบนี้ เอาของขึ้นรถกันเลย เสียงพี่ยับรุ่นพี่ของผมตะโกนบอก พวกเราพากันเดินไปที่รถ แล้วต่างก็เอาของส่วนตัวขึ้นไปเก็บ ผมไม่ทันเห็นรุ่นน้อง ที่แกเดินไปเตะกระทงอะไรสักอย่าง ที่วางอยู่โคนต้นไม้ เฮ้ย นุ ไปเตะอะไรเข้านั่นน่ะ เสียงเพื่อนของนุถามขึ้น พอผมเหลียวหันไปมอง ก็เห็นเป็นเครื่องเซ่น คงมีใครมาเซ่นสัมภเวสีแถวนี้ แล้วจะทำยังไงดีพี่ เสียงนุถาม คงไม่เป็นไรมั้ง เดี๋ยวพวกสุนัขคงมากินกันหมดเองนั่นแหละ ออกรถเลยหรือเปล่าครับเฮีย เสียงนายประกรณ์ตะโกนถาม พี่พายับรุ่นพี่บอกว่า ตามใจแกก็แล้วกัน ตามใจจะออกเลยก็ได้ จะไปหาที่แวะกินข้าวเย็นกันก่อน รุ่นพี่ผมว่า พางหันมาถามพวกเรา เราก็เห็นดีกันทุกคน ว่าแล้วพี่กรณ์ก็ออกรถ ตลอดทางรุ่นพี่กับรุ่นน้องนั่งคุยกันมาเรื่อยๆ แต่ผมไม่เอาด้วย ขี้เกียจคุย เลยปรับเบาะเป็นแบบเอนหลัง ผมกะว่าจะหลับสักงีบ เวลานี้ในรถมันร้อนระอุไปหมด เพราะเราเดินทางกลางวัน ผมมาเผลอหลับไปเมื่อไหร่ก็ไม่รู้ แต่รู้ว่าที่ผมหลับไปน่ะแป๊บเดียว ผมดันฝันเสียด้วย ในความฝัน ผมรู้สึกว่าตัวเองไปอยู่ที่ไหนมาก็ไม่รู้ มันไม่ใช่ถ้ำไม่ใช่ทะเล ไม่ใช่ภูเขา หรืออะไรทั้งนั้น ผมเพ่งตาดูก็รู้สึกว่าผมอยู่ในทุ่งกว้างมากๆ ขณะที่ผมกำลังเดินอยู่นั้น จู่ๆผมก็รู้สึกแปลกๆ เหมือนกับมีคนมาจับขาของผมไว้ จนผมสะดุด เดินต่อไปไม่ได้ ผมเลยหันมาถามเขาว่าทำกับผมแบบนี้ทำไม คนที่จับขาเงยหน้าขึ้นมามอง และพยายามพูดช้าๆ ผมจับใจความได้ว่า อย่าไปเลย จะมีอันตราย อย่าไปเลย จะมีอันตราย เขาพูดซ้ำๆ ซ้ำไปซ้ำมาอยู่แบบนี้ แล้วจู่ๆ เขาก็ยื่นหน้าเข้ามาหาผม จนหน้าเกือบจะจรดกันอยู่แล้ว แต่แล้วเขาก็ร้องกรีดขึ้นมาเฉยๆ ผมเห็นได้ว่าหน้าของเขาไม่ใช่หน้าคน แต่เป็นหน้าของอะไรสักอย่าง ที่ผมไม่รู้จัก มันใหญ่และดำมืด ในความฝันผมสะดุ้งเฮือกตกใจจนแหกปากร้องออกมา ท่าทางผมจะแหกปากร้องดังมากพร้อมกับดีดตัวขึ้นมา ลุกนั่งปาดเหงื่อผมมองไปรอบๆตัวผมอยู่ที่ไหนกันนี่ ผมเห็นรุ่นพี่กับน้องๆต่างก็หันมาดูที่ผมที่ทะลึ่งพูดขึ้นมาแบบนั้นต่างคนก็ต่างตกใจผมปาดเหงื่อและเริ่มลำดับความได้แล้วว่าผมอยู่ที่ไหน ที่แท้ผมอยู่ในรถตู้ เรากำลังจะเข้าไปไซต์งานที่เชียงใหม่กัน ผมคงตกใจมากจนรุ่นพี่และรุ่นน้องสงสัย เป็นอะไรไปครับพี่มด ฝันร้ายเหรอ พี่ยับหันมาถามอีกคน ผมนั่งนิ่งปาดเหงื่อที่ไหลซึมออกมาจนเต็มหน้าผาก ก่อนจะลำดับความช้าๆผมหันไปมองหน้าคนนั้นทีคนนี้ทีและพูดขึ้นมาเบาๆว่า ใช่ครับ โทษทีผมเพ้อไปผมฝันร้ายทุกคนเงียบกริบไม่มีใครว่าอะไร เพราะจากที่เห็นสภาพของผมตอนนี้ก็รู้แล้วว่าท่าทางผมคงจะกลัวความฝันนั้นเอามากๆแล้วฝันว่าอะไรล่ะพี่ รุ่นน้องผมถาม ผมหันหน้าไปมองเขา ผมพยายามคิดและในความคิดนั้นมันก็เริ่มเรื่องราวชัดเจนขึ้นมาเป็นเราๆผมนึกออกแล้วผมฝันว่าผมไปอยู่ที่ไหนก็ไม่รู้ มันไม่ใช่ถ้ำไม่ใช่ภูเขาแม่น้ำหรือสถานที่ ที่เรารู้จักเลย ผมได้เดินไปที่นั่นคนเดียวเดินไปเดินมาก็ไม่เจอใครสักคน จู่ๆก็มีมือใครสักคนมาดึงขาผมไว้ แล้วเขาพูดอะไรกับเองไหม พี่ยับหันมาถามผม ผมอ้อมแอมตอบไปว่า พูดพี่ เขาพูดกับผมด้วยน้ำเสียงที่เบามากๆ ผมจับใจความแทบจะไม่ได้เพราะความที่ว่ามันเสียงเบามาก แต่กระนั้นผมก็ยังพอจับใจความได้ว่า อย่าไปเลยอย่าไปจะมีอันตราย อะไรประมาณนี้แหละครับพี่ และผมก็ก้มมาดูที่เขาเขาก็เงยหน้าขึ้นมามองผม แล้วอะไรวะ รุ่นพี่ถามขึ้นทันทีเมื่อเห็นผมอ้ำอึ้ง และเขาก็ยื่นหน้ามามองผม พร้อมกับแหกปากร้องกรี๊ดจนผมตกใจหมดนั่นแหละผมถึงได้แหกปากร้องและทะลึ่งพรวดขึ้นมา พอผมเล่าจบ ทั้งรถก็เงียบกริบ ไม่มีใครพูดอะไรกันเลย เฮ้ย ไม่มีอะไรหรอกน่าเอ็งนอนในรถมันร้อน แถมในหัวยังมีเรื่องงานที่เราเพิ่งประชุมกัน มันเลยยุ่งอีลุงตุงนางอย่างนั้นแหละเชื่อข้าเหอะ มันไม่มีอะไรอย่างที่เอ็งคิดหรอก พอพี่ยับรุ่นพี่ผมพูดจบ พี่ประกรณ์ที่เป็นคนขับรถก็เปรยขึ้นมาว่า เอาอย่างนี้สิครับคุณมด ถ้าคุณมดไม่สบายใจ เดี๋ยวเราก็หาวัดลายทางแล้วก็แวะทำบุญทำสังฆทานกันเสียหน่อย ยังไงเอาให้สบายใจไว้ก่อนจะดีไหมครับ เออดีเข้าท่าเว้ยก่อนดีเหมือนกันพวกเราก็ถือโอกาสทำบุญกันซะเลย ยังไงทำก่อนจะเดินทางนี่แหละดีนัก พอทุกคนเห็นดีด้วยต่างก็ช่วยกันมองหาวัดไปตลอดทาง เลือกวัดที่เข้าง่ายๆหน่อยนะเราจะได้ไม่เสียเวลาเดินทางกันมาก อย่างที่พี่ยับพูดมามันก็ถูกเพราะเรากำหนดระยะเวลาเดินทางเอาไว้ถ้าเรามาช้าหรือมามัวโอ้เออยู่ตรงนี้มันจะทำให้รูปขบวนเสียไปหมด แต่ถึงกระนั้นการแวะวัดรายทางและหาโอกาสทำบุญก็เป็นเรื่องที่ดีทีเดียว รถเราวิ่งมาเรื่อยๆระยะนี้เรายังไม่เห็นวัดเลย มีแต่วัดที่เห็นแต่ประตูทางเข้าแต่มองไม่เห็นตัววัดเลยเราไม่แน่ใจว่าจะวิ่งเข้าไปแล้วจะเจอวัดอยู่ในส่วนไหน เราวิ่งรถกันต่ออีกราว40 นาทีพี่ยับก็ร้องขึ้นว่าเฮ้ยนั่นไงวัดเข้าไปเลยเว้ยก่อน พี่ยับว่าพางให้พี่กรเลี้ยวรถเข้าไปทันที ไหนครับ ไหนวัดครับคุณยับ พี่กรร้องขึ้นมาท่าทางงุนงงที่แกไม่เห็นวัดเลย แต่จะว่าไปแล้วมันก็จริงอย่างที่พี่กรว่าไหนละวัด นั่นสิที่ไหนล่ะครับพี่วัดที่พี่ว่า รุ่นน้องผมว่า อ้าวก็นั่นไงตั้งอยู่ปากทางนี่พวกแกไม่เห็นเหรอ พี่ยับว่าพางชี้ไปทางทุ่งรกๆที่อยู่ข้างทาง เรามองตามกันเข้าไป ก็เห็นว่ามีแต่ดงหญ้ากับไม้รกขึ้นเป็นกอแน่นขนาดไปหมด ไม่เห็นมีเลยพี่ พี่ยับพูดอะไรเนี่ย ผมถามออกมาบ้างเพราะผมเองก็ไม่เห็นวัดที่แกว่า แกทำหน้าเลิกลัก อะไรวะก็ปากทางเข้าวัดกับประตูทางเข้าวัดอยู่ข้างหน้าพวกแกนั่นไง นี่แกไม่เห็นกันหรอกเหรอ ทุกคนเริ่มงง พี่กรณ์ถึงกับจอดรถข้างทางแล้วเปิดไฟกระพริบเอาไว้ ไม่เห็นเลยครับคุณยับ ไหน คุณยับลองบอกหน่อยสิครับว่าคุณยับเห็นอะไร พี่ยับอึกอัก ทีแรกแกคงคิดว่าเราเต้นตลกแต่ลงได้พี่กรณ์หยุดรถแล้วสอบถามแกแบบนี้แสดงว่าต้องมีอะไรแน่ๆก็ประตูวัดทางเข้านั่นไง ถัดไป ก็โบสถ์ นู่นวิหารพวกแกดูยอดเจดีย์นั่นสิ เป็นไงเห็นกันแล้วล่ะสิเข้าไปเลยยับอย่าชักช้าอยู่ ทุกคนเงียบกริบต่างคนต่างก็งุนงงที่จู่ๆพี่ยับแกก็ให้เราเลี้ยวรถเข้าไปในดงหญ้าที่มองไม่เห็นมันจะมีอะไรเลย ไม่ได้คุณยับ ขืนหักรถเลี้ยวเข้าไปตามที่คุณยับบอกมีหวังรถเราลงคูน้ำแน่ๆคูน้ำอะไร นี่มันทางเข้าวัดไงเล่า พี่ยับยังยืนการในสิ่งที่แกเห็น แต่ขณะเดียวกัน พวกเราสี่คนก็ไม่เห็นตามที่แกว่า นี่พวกแกไม่มีใครเห็น วัดที่ข้าเห็นกันเลยหรือไง พี่ยับหันมามองพวกเราอย่างงุนงง ใช่พี่ เราบอกตรงๆเวลานี้เราสี่คนมองไม่เห็นอะไรเลยใช่ไหมพี่กรณ์ เราสี่คน ไม่เห็นวัดที่พี่ยับว่ามาเลย คราวนี้ความเงียบเกิดขึ้นชั่วขณะ พี่ยับเองแกก็ยังทำหน้างงๆ ที่งงว่าทำไมไม่มีใครเห็นอะไรอย่างที่แกเห็น ตกลงไม่มีใครเห็นเลยเหรอ แล้ววัดที่ข้าเห็นล่ะมันคืออะไรล่ะ พี่ยับยิ่งงง เราเองก็พลอยงงไปกับแกด้วย ท่าทางมันไม่ดีแล้วละมั้งพี่ รุ่นน้องผมก็ซิบขึ้นมา พี่กรณ์ขยับตัวหยิบหลวงพ่อห้อยคอองค์หนึ่งขึ้นมา ก่อนจะส่งให้พี่ยับสวมเข้าไว้ เอ้า ยังไงสวมผ้านี้ไว้ก่อนคุณยับ พี่ยับรับเอาสร้อยมาจากพี่กรณ์อย่างงงๆ แกอาราธนาสร้อยมาแล้วพางสวมใส่ ทันทีที่แกใส่ แกก็ร้องขึ้นมาอย่างตกอกตกใจ เฮ้ย เฮ้ย นี่มันอะไรกันวะ แกว่าพางบอกว่า วัดที่ข้าเห็นเมื่อกี้ หายไปไหนมาแล้ว แล้วเมื่อกี้ตรงนี้ยังมีประตูทางเข้าวัดอยู่เลย นี่จู่ๆทุกอย่างก็หายไปหมด ทั้งวัด ทั้งเจดีย์วิหาร แกว่าพางทำท่างุนงง เหลียวหน้าเหลียวหลังลอกแรก ทุกคนแปลกใจไปตามๆกัน ทีนี้เข้าใจหรือยังล่ะครับ คุณยับ สิ่งที่คุณยับเห็นน่ะ มันเป็นแค่ภาพลวงตาเท่านั้นเอง ดีนะ ที่ผมไม่ซื่อบื้อตีรถเข้าไปตามที่คุณยับว่า ไม่งั้นมีหวังต้องเดินย่ำโคลนกันแล้ว เพราะก่อนทางที่จะเลี้ยวเข้าไปนั้น เป็นดงเลน และเป็นดงน้ำค่ำสกปรก ขืนเราเลี้ยวรถเข้าไป ก็ต้องเสียเวลากู้รถขึ้นมากันอีก มันอะไรกันเนี่ย พี่ยับแทบจะไม่เชื่อสายตาตนเอง ไม่มีอะไรหรอกครับคุณยับ เขาเรียกว่าผีมันลวงตา มันอาจจะต้องการให้พวกเราอยู่เป็นเพื่อนมันก็ได้ มันคงจะได้ยินเราคุยกัน ก็เลยหาทางแกล้งซะ ผมว่าทางที่ดีคุณยับใช้สมาธิ และมีสตินิดนึงก็แล้วกัน แล้วที่ผมเห็นมันคืออะไรล่ะก่อน ภาพลวงตาครับ แบบนี้พวกผีที่มีอำนาจในทางลบ มันลวงตาและกระตุ้นอารมณ์ความนึกคิดให้คุณคอยตามพวกมันไป คุณมีสติก็ไม่เป็นไร แต่ถ้าคุณมีอารมณ์ที่แปลกๆ หรือรู้สึกผิดปกติ ก็จะโดนพวกมันครอบงำได้แล้ว แล้วมันเกิดขึ้นได้ยังไง พี่ยับทั้งงงทั้งสงสัย แกคงไม่เคยเจอเรื่องแบบนี้ ง่ายมากพี่ เวลานี้เราเดินทางมันช่วงเย็นแล้วใช่ไหม เวลานี้มันช่วงเข้าใต้เข้าไฟ ระยะที่กลางวันไปกลางคืนมา มันเป็นช่วงรอยต่อของกลางวันกลางคืน นั่นแหละครับ มันก็จริงอย่างที่คุณมดว่านะครับคุณยับ พี่กรณ์แกพูดเปรยๆขึ้นมาอีกคนหนึ่ง แกบอกว่าเรื่องแบบนี้เป็นเรื่องปกติสำหรับคนเดินทางไกล ในเวลาเยี่ยงนี้ เราไม่มีวันรู้เลยว่าตลอดเส้นทางที่ผ่านมา เส้นทางไหน ตรงไหน หรือตำแหน่งไหน เคยมีเรื่องราวอะไรเกิดขึ้นมาบ้าง บางที่รถชนกันตาย บางที่เกิดอุบัติเหตุร้ายแรง มีคนตายมากมาย เขาว่ากันว่าที่ที่มีคนตายไปแล้ว คราวต่อไปหรือครั้งต่อไปก็จะมีคนตายเพิ่มขึ้นอีกที่ตรงนั้นมันคล้ายๆจะเป็นอาถรรพ์นั่นแหละครับ อย่างที่คุณยับเจอมาสักครู่มันเป็นการบังตาลวงตาอีกแบบหนึ่งคุณยับอาจจะมีสติเบลอๆจากการพักผ่อนที่อดหลับอดนอนมาบ้าง เอาเถอะครับผมเจอเรื่องแบบนี้มาเยอะแล้วถ้าเรามีจิตใจที่มั่นคง ก็ไม่มีใครทำอะไรเราได้ พี่กรณ์พูดอย่างเชื่อมั่นทำให้เราสบายใจ ตลอดทางที่รถเราวิ่งมาจนถึงบัดนี้ก็เป็นหลายชั่วโมงเราออกเดินทางกันมาช่วงบ่ายดังนั้นมาถึงเวลานี้มันก็เริ่มเย็นและเริ่มโพเพแล้วแต่เราก็ยังไม่วายที่จะมองหาวัดกันอยู่ เอาน่ายังพอมีเวลาพี่ยับว่า พระท่านจะลงโบสถ์ทำวัดเย็นก่อนนะสิครับคุณยับ พี่กรณ์หันมาทักท้วงแต่เวลานั้นเราทุกคน อยากที่จะเข้าวัดกันสักหน่อยอย่างน้อยพระท่าน ก็เป็นที่พึ่งได้ในเวลาหน้าสิวหน้าขวานแบบนี้ วัดนั่นเป็นไง ผมร้องบอกขึ้นมาทันทีที่เห็นวัดขึ้นมาแวบหนึ่งข้างทาง พอผมพูดยังไม่ทันจบประโยคพี่กรณ์แกก็ไม่รอช้า แกตัดสินใจหักรถเลี้ยวควับไปที่วัดที่ว่านั้นทันที ผมเห็นวัดนั้นอยู่ลึกเข้าไปนิดหน่อยเส้นทางจากที่ตรงนี้เป็นตอกเข้าไป พอจะเห็นตัววัดอยู่ไม่ไกลนัก เอาน่าไม่ไกลหรอกคุณยับไหนๆเราก็มาถึงแล้ว นู่นไงลานวัดพี่กรณ์ว่าพางเร่งเครื่องนำรถเข้าไปทันที เราใช้เวลาเพียงลัดนิ้วมือก็แล่นเข้ามาถึงลานวัด แต่ลานวัดที่ว่านี้ ดูแล้วแปลกๆอย่างไรชอบกลผมเองก็บอกไม่ถูกเหมือนกัน มันอาจจะดูวังเวงหรือเวิ้งว้างชอบกลละมั้งผมนึกๆอยู่ในใจพอพี่กรณ์จอดรถสนิท เราทุกคนก็ลงมายืนอยู่ที่ลานวัดนั้น ลานนั้นเป็นลานกว้างๆเห็นโบสถ์วิหารและเจดีย์เก่าๆอยู่ที่มุมหนึ่ง ในลานไม่มีรถลาที่ปกติจะต้องมีรถจอดในลานวัดนี่ก็ไม่มีเด็กวัดที่วิ่งกันเล่นในเวลาเย็นๆแบบนี้ที่นี่ก็ไม่มี พูดง่ายๆที่ลานวัดแห่งนี้แทบจะไม่มีใครเลยเอาไงดีพี่รุ่นน้องหันมาถามผม ลองเดินเข้าไปดูในโบสถ์กันเถอะหลวงพ่อกับลูกวัด น่าจะลงโบสถ์กันแล้วเพราะนี่ก็ได้เวลาทำวัดเย็นกันแล้วนี่นา จริงไหมพี่กรณ์ พี่ยับหันไปถามพี่กรณ์ ถึงเวลานี้หน้าตาแกดูเคร่งเครียดอย่างไรชอบกล ก็น่าจะเป็นแบบนั้นแหละครับคุณยับแกว่าพางเดินนำหน้าออกไปก่อน พี่ยับและผม เดินตามแกส่วนน้องๆอีกสองคนหลังท้าย ตลอดทางที่เราเดินมาจากลานจอดรถถึงพระอุโบสถนี้ไม่มีคนไม่มีชาวบ้านเด็กวัด หรือแม้แต่สุนัขที่อยู่ในวัดเลยสักตัว มันเป็นอะไรที่น่าแปลกประหลาดมากๆวัดไหนๆหรือลานวัดที่ไหน เวลาเย็นย่ำโพเพแบบนี้ มักจะเป็นที่นัดพบปะพูดคุยกันของคนในชุมชน หรือผู้คนที่อยู่ในละแวกวัด แต่ทว่าที่นี่เวลานี้ ไม่มีใครอยู่เลยแม้แต่คนเดียว ผมเดินตามพวกพี่ๆต่อไปพลันรู้สึกว่า ทำไมลานวัดและโบสถ์ที่เราเห็นอยู่ใกล้ๆแค่นี้แท้จริงแล้วทำไมมันถึงได้ไกลกว่าที่เราคิดนัก แต่ตอนนั้นผมก็ปากหนักไม่พูดอะไรออกมา เราเดินกันมาสักพักก็รู้สึกว่ามันชักจะไกลและนานเกินไปเสียแล้วพอเรารู้สึกตัวว่ามันไกลเกินไป เราก็มาอยู่ที่หน้าโบสถ์กันพอดี มันเป็นไปได้อย่างไรกัน ในเมื่อสักครู่นี้เราเพิ่งเดินกันมาแมบๆมองเห็นอีกตั้งไกลกว่าจะถึงโบสถ์แต่ตอนนี้โบสถ์มาอยู่ตรงหน้าพวกเราแล้ว เรารีบเดินไปที่โบสถ์ทันที ผมเองก็ยังนึกอยู่ในใจเหมือนกันว่ามันมีอะไรเกิดขึ้นกันแน่ แต่ทว่าเวลานั้น ไม่มีใครเลยสักคน ที่จะพูดหรือทายทักเรื่องแบบนี้ขึ้นมา พี่ยับชวนเราไปที่โบสถ์ที่เห็นอยู่ข้างหน้าผมพยายามเดินตรงไปที่ทางขึ้น แต่เรารู้สึกเหมือนกับว่าเรามายืนอยู่ตรงกลางลานที่จอดรถอีกครั้ง ไม่ใช่แค่ผมคนเดียวแล้วที่รู้สึกเอะใจแบบนี้ ก็เมื่อสักครู่ เรากำลังจะขึ้นไปที่โบสถ์แล้วนี่นา นี่มันอะไรกันมันเกิดอะไรขึ้นก่อนที่รุ่นน้องผมจะโวยวายพี่กรณ์ก็รีบเอามือปิดปากรุ่นน้องของผมเสียก่อน แกบอกว่าอย่าเพิ่งพูดอะไรทั้งนั้น เรากำลังถูกลองดี มันถ้าจะจริงอย่างที่พี่กรณ์ว่าผมคิดในใจ นี่เราเป็นอะไรกันไปหมดเนี่ยทำไมการมาทำบุญของเราในครั้งนี้มันถึงลำบากลำบนอย่างนี้ก็ไม่รู้ เราคงโดนมันเล่นงานเอานะคุณยับคุณมด มันคงกลัวว่าเราขึ้นไปที่โบสถ์ได้ แล้วจะหันมาเล่นงานพวกมันแทน แบบนี้เราแย่แน่ ถ้ายังหาวิธีไปที่โบสถ์ไม่ได้ เราจะเหนื่อยกันเปล่าเพราะเดินไปเดินมา ก็จะวนเวียนอยู่อย่างนี้ ไม่ได้ไปไหนไกลเลย มันลวงตาพวกเรา ทันทีที่พี่กรณ์พูดจบรุ่นน้องสองคน ก็รีบพูดขึ้นมาทันทีใครใครเหรอครับพี่ที่ทำให้เราไปถึงโบสถ์ไม่ได้ ท่าทางพวกเขายังไม่รู้เลยว่าเวลานี้เรากำลังเผชิญกับอะไรอยู่แต่มันก็ไม่น่าที่จะไปว่าเขาทั้งสองคนหรอกเพราะเขายังเด็ก เรื่องแบบนี้คงไม่มีในหัวพวกเขาแน่ๆจะอะไรซะอีกล่ะครับก็ผีไงล่ะ ตอนนี้เจ้าพวกสัมภเวสีที่มันตามมา ตั้งแต่ที่มันลวงตาคุณยับ มันมาลวงตาพวกเราอีก แสดงว่ามันจะต้องมีเรื่องราวอะไรที่ไม่ถูกทางเขาแน่ๆหรือไม่พวกเราคนใดคนหนึ่งคงไปล่วงเกินอะไรกับผีพวกนั้นเข้าโดยไม่ตั้งใจ เขาถึงมาทำกับพวกเราแบบนี้ พี่กรณ์หันมาพูดกับทุกคน คราวนี้ทุกคนนิ่งเงียบ แล้วจะเอายังไงดีล่ะพี่ ผมหันไปถามพี่กรณ์กับพี่ยับ รายแรกยังมีสติดีอยู่แต่รายหลังท่าทางออกอาการหวาดหวาดเสียแล้ว ลงได้อย่างนี้ก็เห็นทีเราจะต้องหาทางไปที่โบสถ์นั้นให้ได้ คุณยับไหวไหมอย่าเพิ่งกลัวจนมากเกินไปนะครับยังไงก็พยายามคุมสติเอาไว้ ว่าไปมันก็ไม่มีอะไรมากนักหรอก เพียงแต่เวลานี้เราเหนื่อยล้าเราอ่อนเพลียมากจนเกินไป ก็เลยทำให้พวกเราไม่มีแรงไม่มีพลังพอจะควบคุมอะไรได้ เขาก็เลยหาจังหวะที่เราอ่อนไหว เข้ามาทำอะไรแบบนี้การกระทำของพวกเขาแบบนี้มันน่าจะมีสาเหตุน่าจะมีจุดมุ่งหมายเขาคงไม่ทำอะไรสุ่มสี่สุ่มห้าแบบนี้แน่ๆและท่าทางจะเป็นอย่างที่ผมบอกจริงๆ แกพูดท่าทางในกลุ่มพวกเราคนใดคนหนึ่งนี่แหละที่อาจจะไปรบกวนหรือไปล่วงเกินที่ทางของพวกเขา ว่าแล้วพี่กรณ์ก็พยายามเดินหน้าต่อไปอีกเรารู้สึกว่าการเดินไปที่โบสถ์ในครั้งนี้ทำไมมันถึงได้ยากเย็นอย่างนี้ก็ไม่รู้เอาอย่างนี้เดี๋ยวผมจะอาราธนาหลวงพ่อที่ผมห้อยคออยู่นี่ พอผมบอกให้วิ่งก็วิ่งกันเลยนะครับ เห็นอะไรผ่านไปผ่านมาก็อย่าหยุดดูอย่าทัก หรือว่าพูดอะไรทั้งนั้น แกหันมาบอกพวกเราเราพยักหน้าตกลง ต่างคนก็ต่างใจคอไม่ดี ผมนั้นเจอเรื่องพวกนี้มาเยอะก็เลยไม่ค่อยรู้สึกเท่าไหร่ แต่พี่ยับกับรุ่นน้องทั้งสองคน ท่าทางจะไม่คุ้นเคยกับเรื่องพวกนี้ก็เลยอดที่จะวอกแวกไม่ได้ ผมเห็นพี่กรณ์ หยิบหลวงพ่อออกมาจากในเสื้อ แล้วก็หยิบท่านขึ้นมาพนมมือทำปากขมุบขมิบ แกทำอยู่ครู่หนึ่งก็ลืมตาขึ้นมาพางหันมาทางพวกเรา บอกว่า วิ่งเลยครับเห็นอะไรไม่ต้องหยุดไม่ต้องหันไปสนใจทั้งนั้น ทันทีที่สิ้นเสียงที่พี่กรณ์บอกผมกับพี่ยับและพวกน้องๆก็ออกวิ่งทันที ใครจะเชื่อว่าลานจอดรถในวัดที่ดูไม่กว้างขวางสักเท่าไหร่นักมาบัดนี้มันกลับกว้างใหญ่เหมือนกับทุ่งนาอย่างไงอย่างนั้นเลย ผมวิ่งตามพี่ยับที่วิ่งมาตลอดทางรุ่นน้องตามมาส่วนพี่กรณ์ลังท้าย พอวิ่งไปได้สักพัก ผมเห็นว่าท้องฟ้ามันมืดยังไงชอบกล ลมที่พัดมาปะทะตัวเรา เวลาวิ่งก็ยิ่งแรงขึ้นทุกที ผมมองเห็นต้นมะพร้าวที่อยู่ไกลออกไปแกว่งและโอนเอ็นไปมา ขณะที่ผมกำลังเร่งฝีเท้านั้นจู่ๆผมก็เห็นผู้ชายคนหนึ่งวิ่งตีขนาบขึ้นมาจากทางด้านข้าง เขาหันมามองหน้าผม และเบิ่งตาที่กลมโตกอกไปกอกมา ผมรู้สึกว่าผมนั้นเร่งฝีเท้าด้วยความเร็วสูง แต่ผู้ชายที่วิ่งตีขนาบขึ้นมานี้เขาแทบจะเดินด้วยซ้ำแต่ถึงกระนั้นเขาก็ยังทันผมที่วิ่งสุดแรงได้เลย ผมพยายามไม่มอง แน่แล้วนี่คือสิ่งที่พี่กรณ์ว่าเอาไว้ ผมพยายามไม่ดูพยายามก้มหน้าก้มตาวิ่งต่อไป สักพักผมก็เห็นอะไรบางอย่างอีกแล้วมันเป็นสีดำๆก้อนกลมๆมันกลิ้งหลุนๆมาตามหลังพวกเรา อีกครั้งที่ผมอดจะเหลียวกลับไปมองไม่ได้ เพราะสงสัยว่าไอ้ลูกสีดำๆที่กลิ้งตามพวกเรานั้นมันคืออะไร พอผมสงสัยก็เหมือนกับไอ้ลูกนั้นมันจะรู้อย่างนั้นแหละ มันจัดแจงกลิ้งด้วยความเร็วสูงจนขึ้นมาทันกับที่ผมวิ่ง ผมหันไปมองอีกครั้งแต่แล้วผมก็สะดุ้งเฮือกสุดตัวคุณพระช่วย ไอ้ที่ผมเห็น มันเป็นลูกกลมๆสีดำๆ ที่มันกลิ้งตามมานั้นมันเป็นหัวคน อย่ามองคุณมด พี่กรณ์ร้องขึ้นทำให้ผมมีสมาธิวิ่งต่อ ผมเริ่มเหนื่อยแล้วแต่ไม่รู้ว่าคนอื่นเป็นยังไงกันบ้าง พี่ยับยังคงกัดฟันวิ่งทั้งที่อายุและสังขารแกก็มากแล้ว เจ้ารุ่นน้องสองคนก็กัดฟันหลับหูหลับตาวิ่งอย่างเดียวเลย ถึงแม้จะเหนื่อยถึงแม้จะล้าก็ยังดีกว่าจะหยุด เพราะมีอะไรอีกหลายๆอย่างกำลังตามเรามา ผมแค่เหลียวหลังไปมองแวบเดียวเท่านั้นก็ต้องสะดุ้งเฮือกอีกคำลบหนึ่งเพราะสิ่งที่วิ่งตามพวกเรามาเห็นชัดๆเวลานี้ มันคือคนที่มีร่างสูงใหญ่มากๆเสียจนเกือบจะเท่าความสูงของต้นมะพร้าว ผมหันหน้ากลับมาทันทีเพราะไม่ต้องมาบอกผมแล้วไอ้ที่ผมเห็นนั่นมันจะเป็นอะไร เปรตเปรตแน่ๆไม่ต้องสงสัยเลย และตอนนั้นเองที่ผมเห็นว่ามันมีดินที่นูนขึ้นมาขวางหน้าพวกเราไว้ เนินดินนั้นทำท่าจะระเบิด ข้างในมันเหมือนมีอะไรอยู่ แต่พวกเราทั้ง5คน ก็กั้นใจกระโดดข้ามมันไปเอื้อมมือไปแตะฐานพระอุโบสถได้เสียก่อน จากนั้นเราก็รู้สึกว่าตัวเองกระเด็นมากระแทกพื้น แล้วนอนแอ้งแม้งอยู่หน้าบันไดโบสถ์ พอเราสลัดหัวไหล่ความมึนงง ก็พบว่ารอบๆตัวเราสว่างไปหมด พายุฝนพร้อมทั้งเมฆสีแดงปานก้อนเลือดนั้นก็หายไปแล้วด้วย คนตัวดำๆที่กระโจนตามเรามาก็หายไป เปรตเอ่ยวิญญาณเอ่ย รวมทั้งหัวคนที่กลิ้งหลุนๆตามผมมาก็ล้วนหายไปหมด นี่มันอะไรกัน พายุก็สงบแล้วเมฆฝนสีแดงก็ไม่มี และที่สำคัญ สนามลานจอดรถที่กว้างใหญ่ก็กลับมาอยู่ในขนาดเท่าเดิม เราเสียเวลาวิ่งกันมาอย่างเหน็ดเหนื่อย กลายเป็นว่าเราห่างจากพระอุโบสถไม่เท่าไหร่นักเลย พวกสัมภเวสีมันหลอกเรา มันทำให้เรารู้สึกว่าตัวเราอยู่ในที่กว้าง และต้องสิ้นเรี่ยวแรงอย่างมากในการจะวิ่งมาถึงโบสถ์แห่งนี้พอทุกอย่างเรียบร้อย เราทั้งหมดก็นั่งกันแบบหมดแรงอยู่ตรงนั้นนั่นเอง ขณะที่เรานั่งแบบคนหมดแรงอยู่ที่บันไดพระอุโบสถนั้น เราก็มีความรู้สึกเหมือนกับว่ามีใครคนหนึ่งอยู่ข้างหลัง เราหันไปมองพร้อมกันก็เห็นว่าที่แท้หลวงพ่อท่านเพิ่งทำวัดเสร็จพาพระลูกวัดออกมา เห็นพวกเราทั้ง5คนนั่งแบบหมดแรงท่านก็ถามว่า ไปทำอะไรกันมาเหรอโยม เราก็เลยเล่าเรื่องที่เกิดขึ้นและเรื่องที่เราเพิ่งผจญกันมาเมื่อสักครู่ให้ท่านรู้ ท่านบอกว่าเอาอย่างนี้คืนนี้พวกโยมอย่าเพิ่งเดินทางกันเลย ค้างที่วัดนี้สักคืน เช้าเช้าพวกโยมค่อยเดินทางกันต่อ เสียเวลานิดหน่อยช่างมันเถอะยังไงก็ดีกว่าเสียชีวิตแน่ๆดวงของพวกโยมสมพงษ์กับสัมภเวสี ก่อนการเดินทางคงมีใครที่ไปล่วงเกินพวกสัมภเวสีหรือวิญญาณเร่ร่อนเข้าให้ เขาก็เลยแค้นและตามมาแกล้งถึงที่นี่ ท่านให้เราไปรดน้ำมนต์และหาอาหารมาให้เราทาน คืนนั้นเรานอนค้างกันที่วัด1คืน ถึงแม้จะเสียเวลาและเสียการเสียงาน ก็ต้องยอม เพราะมันก็จริงอย่างที่หลวงพ่อท่านว่า เสียเวลานิดเวลาหน่อยมันก็ยังดีกว่าเสียชีวิตแน่
จบแล้วนะครับสำหรับความหลอนใน EP นี้ ลุงหนุ่ม story ฝากกดไลค์กดติดตามช่องลุงหนุ่ม story ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ